วันนี้มีคำถามจากทางบ้านมา
บ้านไหนวะ
น่าสนใจมาก คือ ถ้าเกิดพี่บีเลือกเป็นตัวละครในหนังจีน หนึ่งตัวละคร จะเลือกเป็นตัวอะไรแล้วก็นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง
อืม เลือกตัวหนึ่งนะ
ตัวหนึ่ง
จริงมีน่าสนใจหลายตัวเลยแต่ถ้าส่วนตัวนะส่วนตัวอยากเป็นมากสุดคืออยากเป็นเล่งมูชง เล่งมูชงในกระบี่ยุทธจักร คือเรื่องของเรื่องคือตัวละครตัวเนี้ยเป็นคนที่มีอิสระในชีวิตสูงไม่ยึดติดในขนบธรรมเนียมไม่ยึดติดใน อะไรไม่รู้ว่าในสังคมนั้นเขาอยากมีอิสระสูงมากแล้วต่อให้เขามีฝีมือดีขนาดไหนอะสุดท้ายเขาก็อยากปลีกวิเวกไปอยู่แบบ ชิลๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยน่าจะเป็นชีวิตที่ ถ้าให้เลือกก็อยากเป็นแบบเนี้ย ไม่ต้องแบบมีภาระหน้าที่หรือว่าอยู่หน้ามีหน้าอยู่ในสื่อในสังคมอะไรมากมายในใช้ชีวิตอิสระ อะไรประมาณนั้นแต่เขาไม่ได้ทำพี่เต่าอยากเป็นอะไร
หนังจีนเนี่ยไม่ค่อยรู้นะ
อาหารญี่ปุ่นก็ได้ญี่ปุ่นก็ได้ญี่ปุ่น
หนัง อยากเป็นยางามิไลท์จากเรื่องเดธโน้ต
เดนโนส
ใช่
คือ
เราจะกำจัดคนไม่ดีให้หมดโลก
อยากเขียนปุ๊บมันเลย
โลกเราจะได้เหลือแต่คนดีไงฮะ
อ่า
แค่นั้นเอง
โอเค
ไม่รู้บอกไม่ได้